สบายดีน้ำท่วม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 29 ตุลาคม 2565 ค่ะ ก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มาเกาะติดสถานการณ์ที่บวรราชธานีอโศกค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่พวกเรา Big Cleaning อีกวันหนึ่งค่ะ ก็วันแล้ววันเล่านะคะ เมื่อวานก็บอกว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่อาคารบวร แต่วันนี้ค่ะก็ยังมีงานที่เหลือค้างที่จะให้สำเร็จเสร็จสิ้น โดยที่บอกว่าอาคารบวรไม่กลับมาอีกแล้วนะคะ จะไปที่อื่น เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะว่างานที่ยังเหลืออยู่มีอะไรกันบ้างค่ะ
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดินอุบลน้ำใจคนไทยไหลรินพี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล กันยา62ยังจำฝังใจนะ
วันนี้เป็นงานเก็บรายละเอียดนะคะ อยู่ที่บริเวณด้านหลังอาคารบวร แล้วก็รวมถึงห้องน้ำด้วยค่ะ ห้องน้ำที่หลายห้องนะคะ ก็ยังสกปรกอยู่ค่ะ วันนี้เรามาเก็บรายละเอียดด้านหลังกันค่ะ เพราะว่าโถงกลางนี่ก็สะอาดเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ให้สดใส ล้างใจให้กับพื้น Big Cleaning
มันยังมีสมุนไพรนะคะ ที่จมน้ำค่ะ ก็ต้องเอาออกกันนะคะ ดูสภาพในห้องนี้เป็นห้องอบสมุนไพรเก่านะคะ ตอนนี้เละค่ะ เละอย่างเดียวเลยค่ะ ดูสภาพพื้นนะคะ ดูไม่ได้ค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ อันนี้พวกเราก็ต้องเก็บสมุนไพรที่จมน้ำออกนะคะ
ปัดความทุกข์ร้อนให้มันจางหายเปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นพลังคราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี คลีนนิ่งหัวใจสดใสทุกคนคลีนนิ่งผู้คนรักสามัคคีจิตอาสารวมทำความดี Big Cleaning Save อุบล
พ่อใหญ่ปีชาโทรมาบอกว่าตอนนี้น้ำเฮือนศูนย์ถึงตาตุ่มอยากให้พวกเราไปช่วยกันไล่ขี้ตมออกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะไปเฮือนศูนย์ แล้วก็ส่วนน้อยจะอยู่นี่ประมาณสัก10 คนเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดกับสาย นะคะ ที่เหลือขอไปเฮือนศูนย์กัน เครื่องพ่นน้ำไม่ต้อง
มันมีน้ำอยู่แล้ว คนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลัง
ตอนนี้นะคะทีมงานส่วนหนึ่งค่ะ ก็แบ่งกำลังนะคะ ไปที่เฮือน00ชั้นล่างค่ะ เพื่อที่จะไปไล่โคลนออกจากพื้นนะคะ
Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสว
กองทัพทำก็คือกองทัพไม่กวาด กองทัพที่จะทำให้บ้านเมืองสะอาดกลับมาเหมือนเดิมค่ะ โดยเฉพาะราชธานีอโศกแผ่นดินพุทธค่ะ เราก็รอวันนะคะ ที่จะบูรณะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติกันต่อไปค่ะ
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่
14:50 น.ค่ะ แผนของทีม 5 สอนะคะ ก็แบ่งออกเป็น 2 ทีมนะคะ ทีมหนึ่งก็คงดูแลในเรื่องห้องน้ำอยู่อีกค่ะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะคะ ก็เดินเท้ากันมาเลยค่ะ เพื่อมาที่อาคาร00ชั้นล่างค่ะ ซึ่งตอนนี้น้ำก็อยู่ถึงบริเวณตะตุ่มนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะมาไล่โคลนที่อยู่พื้นออก เพราะว่าถ้าน้ำแห้งเนี่ยก็จะทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะ
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดิน อุบลน้ำใจคนไทยไหล
ถอยถอยค่ะถอยถอยมาไล่หน้ากระดานค่ะถอยมาไล่หน้ากระดานก่อน มาถอยค่ะถอยมาไล่หน้ากระดาน นี่ค่ะเริ่มจากเสานี้หรือเสาบุตรเสา พอเสาบุตรยังได้ยืนสองมือถึงไล่ จ้า ไล่นี่แถบยาวนี่ยืนแล้วไล่ไปเลย ล็อกนี้ค่ะ ล็อกนี้เริ่มจากล็อกนี้ ยาวไล่ขึ้น เอา แบบไหนก็เอา
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
แม่โอ้ยแม่ไม่ดอก ไปล้างหน่อยจ้ะโอ้ยไม่แห้งหรอก ลงทุนละเนอกพื้นสลาว่าสั่น
ตอนแรกมองไม่เห็นเลยนะ
เลยกับเพื่ออาคารบวรเท่านี้แหละ
Cleaning หัวใจสดใสทุกคน Cleaning ผู้คนรักสามัคคี จิตอาสารวมทำความดี Big Cleaning Save อุบล
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจจะหยัดยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
ภารกิจภาคบ่ายสำหรับวันที่ 29 ตุลาคม 2565 วันนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ที่บวรจนมาจบที่เฮือนศูนย์แห่งนี้ค่ะ ก็คือการไล่โคลนมองมาตอนแรกนะคะ ไม่เห็นพื้นแกรนิตเลยค่ะ แต่ว่าทำงานกันประมาณชั่วโมงเศษๆเท่านั้นนะคะ พื้นก็เริ่มใสขึ้น แล้วก็ดินโคลนที่อยู่ตามติดตามหินแกรนิตนั้น ก็เริ่มหายไปค่ะ ก็คาดกันนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยน้ำลดก็จะทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นค่ะ
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดิน อุบลน้ำใจคนไทยไหลริน พี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล